สถานการณ์ข้อเท็จจริงเป็นยังไงและเราจะหลุดจากเรื่องของหนี้ได้หรือไม่ได้นะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจาก ท่านผู้จัดการใหญ่บริษัทเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือที่เรียกว่าเครดิตบูโรนะครับคุณสุรพลโอภาสเสถียร อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีท่านคุณสุรพลครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธ์ครับผมสุรพลครับ
ขอบพระคุณนะที่ให้โอกาสสละเวลามานั่งคุยกันนะคุณสุรพลครับ
ยินดีครับ
แต่แต่เห็นหน้าคุณสุรพลนี่ก็คิดถึงครับว่าหนี้และออกจากหนี้คุณสุรพล <laughs> จะ
มันมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่อาจจะอยู่กับสังคมไทยเรามาโดยตลอดนะครับคุณวิสุทธ์ครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ารายรับมันไม่ชนรายจ่ายใช่ไหมครับ
รายรับไม่ชนรายจ่ายใช่
มัน มันก็มันก็ต้องกลายมาเป็นส่วนต่างตรงนั้นก็ถ้าจะดำรงคงอยู่มันก็ต้องเป็นหนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า เอ่อต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ารายงานวิจัยต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริง
ไปแล้วนะครับมันไม่ใช่เป็นเป็นอะไรที่เอ่อเรียกว่าคาดการณ์หรือว่าเป็นอะไรที่คิดขึ้นมาเองนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงจริงๆว่า หลังโควิดมาเนี้ย นะครับวิกฤตหนี้สินของผู้คนเนี่ย
ครับ
มันมันก็หนักหนาสาหัสนะครับ
โอ้ใช่
เอ่อคุณวิสุทธิ์ลองนึกภาพนะครับว่า เอ่อคนประมาณสักสามสิบล้านคนน่ะที่อยู่ในระบบของเครดิตบูโรเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่ะ เอ่อมีหนี้สินทั้งหนี้ดีหนี้ไม่ดี หรือว่าหนี้ที่กำลังจะเสียนะรวมๆกันทั้งหมดนะครับคุณวิสุทธิ์
ครับ
สิบสามจุดหก ล้านล้านบาท
สิบสามจุดหกล้านล้านโอ้โห
อ่า สิบสามจุดหก
ครับ
ล้านล้านนะครับ
ครับ
จี ดี พี เมืองไทยก็ประมาณสัก สิบเก้า ล้านล้านบาท
ครับ
นะครับ ทีนี้คุณวิสุทธิ์ครับเอ่ออันนี้เนี่ยเรายังไม่รวมหนี้ของสหกรณ์ออมทรัพย์
ครับ
นะครับเรายังไม่รวมหนี้ของกยศ
อืม
อันนี้เป็นหนี้ที่เอ่อนายกนายขอเนี่ยไปกู้กับสถาบันการเงินเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแห่งในประเทศไทยเรา
ครับ
แล้วก็ข้อมูลอยู่ในระบบของเครดิตบูโรเรา
ครับ
นะครับ มันบอกอะไรในเดือนเก้านะครับ สภาพัฒน์แถลงเมื่อเช้าเนี่ยยังเป็นตัวเลขของเดือนหกนะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวเลขที่ผมพูดถึงเนี่ยคือตัวเลขเดือนเก้า
อืม
นะครับ ตัวเลขเดือนเก้ามันบอกอย่างนี้ครับว่า หนี้หนี้สินของครัวเรือนไทยเนี่ยมันไม่ได้โตขึ้น นะครับมันอยู่ที่ สิบสามจุดหก ล้านล้านบาทเนี่ย นิ่งๆอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ นั่นหมายความว่าคนที่ ควรจะกู้ได้ก็กู้ไม่ได้
ฮะ
นะครับคนที่กู้ไม่ได้ก็คือกู้ไม่ได้
ครับ
อ่าอ่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็เกิดว่า
คุณกุสุพลขอขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งคนที่ควรจะกู้ได้แต่กู้ไม่ได้นี่เป็นเพราะอะไรครับ
ครับ อ่าก็ กติกาหรือว่าเกณฑ์ของการพิจารณาสินเชื่อเนี่ย
ครับ
มันก็มีความเข้มงวดขึ้น
อ่าใช่ใช่
นะครับ อ่าคุณคุณคุณวิสุทธ์ลองนึกภาพนะครับถ้าจะเดินเข้าไปขอกู้กับสถาบันการเงินน่ะ
ครับ อืม
นะ
เขาก็ต้องต้องการความมั่นใจ
อ่าแล้วเขาจะต้องเขาจะต้องพิสูจน์รายได้เราใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันมีคำบอกว่าเอ่อรายได้ของนายสุรพลน่ะ
ครับ
ถ้าจะกู้ได้น่ะจะต้องมีความมั่นคงเพียงพอแน่นอนสม่ำเสมอสี่คำ
ครับ มั่นคงเพียงพอแล้วนะฮะ
แน่นอนสม่ำเสมอ
แน่นอน โอ้โหจะไปหาที่ไหนได้
การการคุณวิสุทธ์ก็เห็นภาพว่าหลังโควิดมาเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าผมเป็นถ้าผมเอ่อเอ่อไม่ได้ทำงานประจำ
ครับ
แล้วผมออกมาเอ่อค้าขาย นะครับขายเบเกอรี่เนี่ย อะไรจะเป็นตัวบอกว่าเบเกอรี่วันนี้ผมขายร้อยชิ้นอีกสองวันผมขายร้อยชิ้นอีกสามเดือนผมต้องขายได้ร้อยชิ้น
เป็นไปไม่ได้
มัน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 ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แต่มันไม่รู้ว่ามันจะมันจะอยู่ตรงไหน
อ่าไม่มี ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วกติกาไปเขียนว่า คนปล่อยกู้ จะต้องมั่นใจนะ ว่า คนคนที่มาขอกู้เนี่ยจะมีรายได้เพียงพอมาชำระหนี้ตามตารางที่กำหนดไว้
โอ้ ผมก็ไม่ปล่อยสิผมเป็นคนปล่อยผมไม่ปล่อยดิ
สมมุติว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อของของสถาบันการเงิน
เสี่ยง ครับ ครับ
ภาครัฐกันละกัน
ครับ
อีกหนึ่งปีผมจะเกษียณ
ครับ
อ่าแล้วแล้วแล้วผมเจอลูกค้าแล้วผมเรียกว่าผมจะพิสูจน์รายได้เขาได้ยังไง
นั่นสิ
อ่าแล้วถ้าผมปล่อยไปแล้วเป็นหนี้เสียผมจะเดือดร้อนไหม
แน่นอนฮะเสี่ยง
อ่าก็ก็มันแล้วอย่างหนึ่งคนที่ทำงานประจำวันนี้ คุณวิสุทธ์ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นหลักประกันว่าบริษัทจะไม่ปิด โรงงานจะไม่ปิด
เอ่อ ตอนนี้
รายได้จะหาย
ตอนนี้หลักประกันคือ คือไม่มีไม่มีประกันนะ <laughs> ถูกไหมทุกคนเลย
อันนี้คือสินเชื่อแบบไม่มีหลักประกันเอายังไง
ตอนนี้สุ่มเสี่ยงทุกคนอ่ะแม้จะอยู่ในองค์กรที่อะไรมั่นคงแข็งแรงยั่งยืนนะโอกาสเสียก็สูงมากครับ
ใช่ครับไม่ทุกคนไม่ไม่ว่าผมไม่ว่าใครอะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่จะตกงานหมดถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะกติกาของเราเนี่ยมันขึงตึงตรงนี้ครับอันนี้ข้อที่หนึ่งนะ
ครับ ครับ
ข้อที่สอง จำนวนหนี้เสียของเราอ่ะ มันเพิ่มขึ้นสูงสุด เท่าที่ผมเคยทำงานมา
อืม
นะครับก็คือหนึ่งจุดสอง
อืมอืม
ล้านล้านบาท
โอ้ถูกที่สุดเลยตอนนี้อืม
อะใครก็ตามที่ค้างเกินกว่าเก้าสิบวันคือค้างเกินสามงวดขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เราเรียกว่าเป็นหนี้เสียหรือหนี้ เอ็น พี แอล อยู่ที่คุณวิสุทธ์ว่า
ครับ
ครับ เรามีจำนวนถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท คุณวิสุทธิ์มันเยอะไหมครับ ห้าหกล้านบัญชีนะครับ
โอ้ ฮะ หนักฮะ
อ่า อ่า แล้วเรายังมีหนี้ที่กำลังจะเสียอีกก้อนหนึ่ง
อ๋ออ่าอ่า
นะครับ อ่า ซึ่งซึ่งมันอยู่ประมาณสัก อ่า สี่แสนกว่าล้าน
ครับ
นะครับ สี่แสนแปดหมื่นล้าน แต่ว่าตัวนี้มันลดลงมาจากหกแสนกว่าล้าน อ่า เพราะฉะนั้นก็ใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง
ครับ
ครับ บรรยากาศมันก็คืออย่างที่เราเห็นกันนะครับ ก็คือว่าสินเชื่อรถยนต์นะครับ มีปัญหา นะครับรถยนต์โดยเฉพาะ รู้สึกทราบไหมครับว่าหนึ่งร้อยคันที่เรากู้กันเนี่ยที่เป็นรถยนต์เนี่ยครับ
ครับ
สี่สิบสามคันคือรถกระบะนะครับ
อ๋อเหรอฮะผมไม่ทราบสี่สามคันรถกระบะ
ครับ ใช่หนึ่งร้อยคันที่ปล่อยกู้กันเนี่ยสี่สิบสามคันเป็นรถกระบะ
ครับ ครับ
ร้อยคันที่เป็นหนี้เสียเนี่ย ประมาณห้าสิบคันเป็นรถกระบะ
ครับ ห้าสิบคันรถกระบะ
เพราะฉะนั้น คำถามก็คือว่ารถกระบะเป็นรถทำมาหากิน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็บ้านเนี่ย ที่บ้านเนี่ยมันก็เป็นที่อยู่อาศัย
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เอส เอ็ม อี เราค้าขายกันถูกไหมครับ
ครับ อ่า ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นสามกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักในเวลานี้ที่ทางรัฐบาลกับแบงก์ชาติ จะได้กรุณาจัดโครงการที่ลงมาแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ครับ
อ่า วิธีการแก้ก็อย่างที่เราทราบกันตามข่าวครับ เอาดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ไปแขวนไว้ นะครับ
อ่าแผนไว้ก่อนอืม
อ่า แขวนไว้ก่อน เรายังไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะครับถ้าเราเข้าโครงการได้
เอาเฉพาะเงินต้น ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องรับผิดชอบต้น นะ
ครับ
ต้น จ่ายเข้าไปนะครับปีแรก เราเคยผ่อนต้นหมื่นหนึ่ง
ครับ
เราก็จะผ่อนต้นแค่ห้าพัน นะครับอย่างต่ำอ่า
ครับ
ปีต่อไปก็ผ่อนต้นเยอะขึ้น สามปีต่อไปหลังจากเข้าโครงการนี้จะเข้าต้นอย่างเดียวนะ
ครับ
ดอกไม่ต้องนะครับอ่า หลวงท่านกับแบงก์ก็จะเป็นคนจ่ายดอกเอง
ครับ
นะครับอ่าพอขึ้นปีที่สี่ถ้าเราทำได้ ตามตามที่ที่กำหนดคือสามสิบหกเดือน ดอกก้อนนั้นเขายกให้เราเลย
ครับ
อ่า คุณวิสุทธิ์จำจำได้ไหมครับที่มีคนมาบ่นว่าผ่อนหมื่นหนึ่งอ่ะเข้าต้นห้าร้อยอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้แหละไอเสียงต่างๆเหล่านั้นอ่ะเขาก็มาออกแบบวิธีการแก้หนี้เที่ยวนี้
ครับ
นะครับว่าแก้หนี้บ้านเพื่อให้คนยังมีความมั่นคงในชีวิต
ครับ
แก้หนี้รถยนต์เพื่อให้รถ ที่เป็นเครื่องมือในความทำมาหากินไม่ถูกยึด
ครับ
อ่าแก้หนี้ เอส เอ็ม อี เพื่อให้เขายังมีค่าเช่ามียังไปจ่ายค่าเช่าเก็บที่ทำกินไว้ได้ นะครับ
ครับ
อ่า อันนี้อันนี้ก็คือวิธีการที่ที่กำลังจะออกมาที่เราก็อยากจะเห็นที่จะให้ออกมาอ่า ในช่วงปลายปีนี้ต้นปีหน้าครับ
จะจะ มีโอกาสเห็นไหมครับ
ตามตารางที่มีข่าวออกมาก็คือว่าจะมีการนำเรื่องนะครับสรุปกันภายในเดือนพฤศจิกา
ครับ
นะครับเดือนธันวาเข้าคอรอมอแล้วก็กำหนดวันดีเดย์ที่จะทำเนี่ย
ธันวาเข้ากม ครับ
ปีหน้าครับผม
ครับ ก็ต้องใช้เวลาแต่ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมสำหรับโครงการนี้เท่าที่เท่าที่ผมสดับรับฟัง
ผมว่าโครงการนี้เท่าที่ผมศึกษาเท่าที่ผมดูเนี่ยผมว่าหนึ่งคือ อ่ามันเป็นโครงการที่ทำไม่เหมือนกับในอดีต
มันต่างไงครับ
ในอดีตเนี่ยเราจะบอกว่าอ่าพักชำระหนี้แต่ดอกเบี้ยมันเดิน
อ่าใช่ได้ยินได้ยินจนแบบอื้อหือ
นี่นะ
เขาบอกอย่าช่วยอย่าช่วยดีกว่า
ใช่ไหมครับ
<laughs> จะดอกเบี้ยมันเดิน
อ่าเพราะว่าดอกเบี้ยมันเดิน
อ่า
เพราะว่ามันมันเพียงแต่ว่าวันนี้ยังไม่จ่ายแต่วันหน้าเป็นภูเขากองมหึมาเลย
ครับ อื
ที่เรียกภูเขาหนี้
มอืมอืมอืมครับครับ
นึกออกไหมครับ อ่า คุณคุณวิสุทธิ์จำได้ไหมครับช่วงโควิดอ่ะพักหนี้พักหนี้อ่ะพักการชำระหนี้
ครับ แต่ดอกเบี้ยมันเพิ่มอ่ะฮะ
อ่าแต่ดอกเบี้ยมันมากองไงมันมารอเราไงใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็เรียกไม่ช่วยจริงๆนะหมายถึงว่าบางคนก็ไม่รู้นะคิดว่ามันพักดอกเบี้ยด้วย
อ่า ใช่ใช่ทีนี้เที่ยวนี้เขาถึงบอกว่าอ้าวดอกเบี้ยนั้นน่ะ ถ้าพี่ถ้าเราจ่ายต้นอย่างสม่ำเสมอ ดอกที่มันแขวนไว้อ่ะเขาจะยกให้
ฮะ
อ่าอันนี้คือความไม่เหมือน
ครับ
ใช่ไหมครับอันที่สอง แก้หนี้เที่ยวนี้ก็คือว่าแก้หนี้คนที่แผลยังสดอยู่ ก็คือว่าเริ่มค้างนะครับไม่ได้เสียแล้วถึงจะไปแก้นะครับ
อืม ครับ
หมายถึงว่าเริ่มค้างที่เราเรียกว่าเป็นหนี้กล่าวถึงเป็นพิเศษภาษาทางการนะครับ
ครับ
แต่ภาษาบ้านเราก็คือหนี้กำลังจะเสีย
นี่กำลังจะเสีย
อ่า
เช่นเช่นอธิบายฟังเลยไหมฮะ
กลุ่มนี้ก็คือค้าง อ่าค้างหนึ่งงวด
เอาครั้งหนึ่งงวดอ่า
ใช่ไหม ค้างสองงวด
ครับ
แล้วกลับมาจ่ายหนึ่งงวด ค้างสามงวดแล้วกลับมาจ่ายหนึ่งงวด
อ๋อ ฮะ
ไปไปมามาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ากำลังเลี้ยงงวดอยู่
อ๋อเหรอ
เลี้ยงลูกอยู่อ่ะอ่า
อ๋อแล้วกำลังเลี้ยงงวดอ๋อผมเข้าใจอ่า
อ่า นึกนึกออกไหมครับ
นั่นแสดงว่ามีความตั้งใจจะจ่ายแต่ว่ามีปัญหาจริงอย่างนี้ใช่ไหมฮะโดยพฤติการ
กลุ่มนี้ ใช่ครับติดติดขัดขัด
ครับ
ติดติดดับดับอ่ากลุ่มนี้
ครับ
อ่าแสดงว่ามีความตั้งใจอยู่
ครับ
อ่าถ้าเขาจ่ายแต่ต้น ดอกไม่ต้อง
ครับ
อันนี้มีโอกาสจะรอด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าอีกกลุ่มหนึ่งคือ เป็นหนี้เสียนะแต่เป็นมาไม่เกินหนึ่งปี
อ่าเป็นหนี้เสียไม่เกินหนึ่งปี
อ่าอย่างนี้แสดงว่าพลาดพลาดหลงไป สู้ไม่ไหวใช่ไหมครับแต่
ครับ
แต่ยังมีระยะเวลาที่จะ เขาเรียกพลิกฟื้นตั้งหลักได้
ครับ
อ่า อ่ากลุ่มที่แบบประเภทแบบหนี้เสียมาห้าหกปีแล้วหรือว่าถูกฟ้องร้องดำเนินคดีอันนั้นอันนั้นก็ต้องวางไว้ก่อนเนาะ
ครับ
วิสุทธ์
ครับ
อ่า เที่ยวนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราช่วยได้ทุกเราไม่ได้สามารถจะช่วยได้ทุกคนนะครับแต่ว่า ขณะนี้ก็คือ รักษาบ้านรักษารถ รักษาที่ทำกิน แล้วก็เป็นคนที่พูดง่ายๆว่ายังมีพละกำลังพอจะพลิกฟื้นได้ นะครับ
แปลว่ากลุ่มเป้าหมายก็คือเรื่องเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องอาชีพใช่ไหมฮะ
ดึงเชงดึงเชงหน่อย ครับ ใช่
อ่า นั่นแปลว่าต้องกู้แล้วหรือสมมติผมฟังแล้วให้ผมไปกู้ตอนนี้ไม่เอาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
เอ่อ
<laughs> เออผมผมอยากเออผมโอกาสนี้เนี่ยผมกู้ซะเลย
ทีนี้
<laughs> ผมไม่ต้องจ่ายหนี้เลยไม่ได้ไหม
อ๋อไม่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 ได้ครับเพราะว่าเขาเขาตัดยอดแล้ว
ไม่ได้นะ อ่า
เขาตัดยอดเมื่อเดือนตุลาใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาแกล้งเป็นหนี้เสียเดือนพฤศจิกาก็ไม่ได้
อ่า
อ่าเขาตัดยอดแล้วถูกไหมครับ
ครับ
อ่าแต่แต่ว่าคุณวิสุทธ์ครับ ต้องยอมรับข้อเท็จจริงข้อหนึ่งว่าคนที่เข้าโครงการนี้ จะกู้หนี้ยืมสินที่ไหนไม่ได้นะครับ อย่างน้อยหนึ่งปี
แปลว่าไปยืมไปกู้เพิ่มไม่ได้ละ
ใช่
ไปยื่นอะไรต่อไม่ได้
เพราะว่าคุณคุณวิสุทธ์นึกภาพสิครับระหว่างที่เรากำลังลดลดต้นก็คือว่าเอาเงินไปเข้าต้นน่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราไปก่อหนี้ใหม่เนี่ยมันมันก็มันก็ดูแปลกๆใช่ไหมครับ
เออใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ เที่ยวนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าลงคำมั่นสัญญาลงคำสาบานกันเลยนะ
ต่อจากนี้ข้าพเจ้าจะไม่เป็นหนี้อีกอย่างน้อยหนึ่งปี
เป็น อ่าอ่าแต่ทีนี้ทีนี้เราก็ต้องใช้ระบบใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า เราจะเอาระบบก็คือเอาคำมั่นสัญญาตรงนั้นน่ะฝังเข้าไปในระบบเลย
ครับ
อ่าพอพอนายสุรพลโผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นะครับมันก็จะมีคำบอกเลยบอกว่านายสุรพลอยู่ระหว่างฟื้นฟูศักยภาพชำระหนี้อยู่และสัญญาว่าจะไม่ก่อหนี้เพิ่ม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้คนไหนก็จะปล่อยกู้เขาไม่ได้
ครับ
อ่า อันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงข้อนี้ก่อน
ครับ
ครับ อันนี้คือการออกแบบเที่ยวนี้นะครับ ครับ
อันนี้อยู่ในโครงการของทาง กระทรวงคลังเป็นหลักใช่ไหม
กระทรวงคลังครับกระทรวงคลัง
เป็นหลักใช่ไหม
กระทรวงคลังสมาคมธนาคารไทย
ครับ
นะครับภายใต้การสนับสนุนของแบงก์ชาติ
เออกำลังจะถามว่าแบงก์ชาติกับคลัง
นะ
หรือสมาคมธนาคารไทยนี่เข้ามาเกี่ยวพันยังไงหรือว่าแบงก์ชาติ
อ๋อค่ะอย่างนี้ครับ
ครับ
กระทรวงคลังเนี่ยเขาเขาเขาต้องดูทั้งหมดเพราะว่า อันเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่า ต้องเอาเงินนะครับชะลอการเอาเงินไปส่งให้กองทุนฟื้นฟู
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมครับ เพื่อเอาเงินก้อนนั้นน่ะมาจ่ายดอกเบี้ยแทน
ครับ
อ่าพูดง่ายๆก็คือหนี้สาธารณะมันจะ ในส่วนของกองทุนฟื้นฟูเนี่ยมันจะยืดออกไป
ครับ
นะครับคุณวิสุทธิ์ครับนึกภาพอย่างนี้ เรายืดหนี้ กองทุนฟื้นฟูซึ่งไม่มีชีวิต
ครับ
นะครับเอาเงินที่จะจ่ายกองทุนฟื้นฟูเนี่ยมาช่วยคนที่มีชีวิต
มาช่วยคนจนก่อนอ่าอ่าเข้าใจละ
อ่า
ฮะก็ไปยืดยืดหนี้กองทุนฟื้นฟูแต่เอาเงินก้อนนี้มาใช้สำหรับคนที่เป็นหนี้หรือ
อ่าทีนี้มันต้อง ใช่ครับ
คนที่เป็นหนี้อะแสดงออกก่อนไปช่วยมันก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ช่วยคนตัวเล็กตัวน้อยก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับส่วนอันนั้นรอได้
อันนี้แบงก์ชาติโอเคใช่ไหมครับ
เอ่อเท่าที่ทราบก็คือนำเรื่องเข้าคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินหรือกนสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่า แต่ว่าก็อาจจะมีการต่อรองในหลายในหลากหลายประเด็นนะครับเช่นคุณคุณวิสุทธ์นึกภาพตามผมนะครับ
ครับ
ถ้าผมเป็นหนี้เสีย มันจะมีดอกเบี้ยค้างดอกเบี้ยปรับก้อนหนึ่ง
ครับ
นะสมมุติผมเป็นหนี้เสียปุ๊บผมก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยผมไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยใช่ไหม
ครับ
มันก็จะมีต้นเก่า
อ่า
กับดอกเบี้ยเก่าถูกไหมครับ
ครับ
อ่ามีเบี้ยปรับเก่าถูกไหมครับ
ครับ
คำถามก็คือตรงนั้นจะลดหย่อนผ่อนปลนกับเขาได้แค่ไหน
ยังไงอ๋อมีของเก่าค้างอยู่อ่า
อ่า นะครับแล้วก็อันต่อไปคือวงเงินสินเชื่อ
ครับ ครับ
ที่เราเคยคิดกันว่าจะช่วยคนระดับวงเงินไม่เกินสามล้าน จะขยับเป็นวงเงินห้าล้านไหม รถยนต์ที่ข่าวออกมาตอนแรกว่าเจ็ดแสนวงเงินจะขยับขึ้นเป็นแปดแสนไหม
ครับ ฮะ
ครับ อ่า ใช่ไหมครับหรือว่าเอ่อถ้าจะไม่ให้เขากู้เงินเนี่ยเอาสักปีหนึ่งหรือสองปีหรือสามปีเอาตรงไหน
ครับ ฮะ
ไอไอไอเขย่าเขย่าในรายละเอียดตรงเนี้ย นะครับมันยังไม่อาจจะยังไม่สะเด็ดน้ำ
ครับ
แต่ว่าก็คงใกล้จะออกมาเต็มทีแล้วล่ะครับครับผม
อันนี้ใครเป็นคนตัดสินใจครับเรื่อง
อ่าเรื่องนี้เรื่องนี้สามฝ่ายเลยครับ
รายละเอียดที่ว่าเนี่ย ครับเอาสามฝ่ายเลย
อ่าเจ้าหนี้คือสมาคมธนาคารทั้ง
ธนาคาร
ธนาคารไทยธนาคารรัฐนะครับ
ครับ
ตัวที่สองคนที่สองกองทุนฟื้นฟู
ครับ
แบงก์ชาตินะครับคนที่สามกระทรวงการคลัง
ครับ
ครับแล้วก็นำเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบครับผม
คอรมอที่เพื่อทราบตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็อยู่ในอำนาจหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละส่วนนะครับ
ครับ
เที่ยวนี้อย่างนี้คุณวิสุทธ์ ทุกคนต้องโดนกันทั่วหน้า
ใครบ้างที่โดน
นะครับอ่าอ่าเจ้าหนี้ก็รายได้หาย ใช่ไหมครับ
อ่า ลด
อ่าลูกหนี้ก็กู้เพิ่มไม่ได้นะ อ่าต้องมีวินัยใช่ไหม
ครับ แต่ตอนนี้รายได้หายแต่ก็มีโอกาสจะได้คืนสูงขึ้นหน่อยใช่ไหมอย่างนั้นป่ะ
เออมันดีกว่าที่จะเก็บลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียไว้กับตัว
อ่า
เพราะว่า
ครับ
ถ้ามีหนี้เสียไว้กับตัวเองมันก็มันก็แก้อะไรไม่ได้ครับมันก็ได้แต่ฟ้องอะครับ
อืมมันก็พอกพูนเปล่าๆได้แต่ฟ้องซึ่งก็ไม่อยากฟ้อง <laughs> แต่มันจำเป็น
มันไม่มีประโยชน์
อืม
ผมผมก็เรียนว่าอย่างนี้คุณวิสุทธ์
ครับ
ว่าถ้าถ้าลูกค้าไปแล้วมันได้อะไรมันไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เสียกับเสีย
ใช่ อ่าแต่ว่าถ้าช่วยให้เขากลับมาเดินได้
ครับ
มันดีกว่าทุกคนไหม
โอเคอ่ะต่างคนต่างเสียไปหน่อยหนึ่งอ่ะ
อ่า อันนี้คือคือวิธีการวิธีการเที่ยวนี้ก็คือว่าเจ้าหนี้ลูกหนี้ ใช่ไหมครับแล้วก็หลวง ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันครับผม
ครับ ก็คืออะไรในแง่ลูกหนี้เราเข้าใจได้แต่ทั้งตอนตอนแบงก์ชาตินี่เขาจะ อ๋อเข้าใจคือเสียเงินคือโอกาสที่จะได้เงินคืนก็จะช้าลงหน่อยนึงถูกไหม
อ่าแล้วมันมีภาระว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยพอพอเหลือห้าหกแสนล้านปัจจุบันใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดจ่ายหนี้ช้า เอ่อมันก็มีดอกเบี้ยเพิ่มถูกไหมครับ
จะดอกอีกอ่า
อ่า ดอกเบี้ยเพิ่มอีกปีละประมาณห้าพันล้าน
โอ้นะฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอ่ามันก็มีคนต้องรับผิดชอบเลยครับ
ครับ
ครับ
อ่ะถ้าโครงการนี้ผ่านไปฉลุยแล้วก็เดินหน้าต่อไปเนี่ยมันจะสามารถจะช่วย ลดหนี้ลงได้ไหมฮะ
อ่าอย่างน้อยๆตัวเลขที่ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังออกมาพูดก็คือ อ่าหนึ่งจุดประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
ที่ที่อยู่ในข่ายที่ จะสามารถเข้าโครงการได้ แต่ก็ต้องเรียนคุณวิสุทธ์ว่าบางท่านน่ะ หลายคนก็อาจจะไม่ยอมเข้าโครงการ
เพราะ
อ่าเพราะเขาคิดว่า ไปวัดดวงกันที่ศาลดีกว่า
อ่า อ่า
อาจจะไปขอลดหนี้ที่ศาล
อาจจะได้เยอะกว่าเงี้ยนะอืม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 
นึกออกไหมครับ หรือคือเขามองว่าประวัติเขาเสียไปแล้ว
ครับ
นะครับยังไงเขาเขาก็กู้ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะก็อันนี้ก็นานาจิตตัง
ครับ ครับ
และอีกอันหนึ่งซึ่งผมก็เรียนคุณวิสุทธ์ไว้เลยว่าไม่มีใครแก้เรื่องนี้ได้นะครับ ก็คือบอกว่าถ้าลูกหนี้ไปกู้นอกระบบ
อืม
อันนี้ไม่มีใครช่วยเขาได้
อันนี้มันหนี้ในระบบเท่านั้น
ถูก
ฮะ
อันนี้คือการช่วยหนี้ในระบบแต่ถ้าเขาอยากจะไป
ใช่ นอกระบบจะช่วยอะไรไม่ได้
หุนหันพลันแล่นไปสู้กับหนี้นอกระบบ
ครับ
อันนั้นก็คืออันนี้เราไม่รู้จะช่วยยังไง
ยาก นี่ยากนะให้ข้าวก่อนรัฐบาลเศรษฐาก็พยายามทำอยู่นะก็ได้มาหน่อยนึงนะ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ เสียดายมากเลยกำลังสนุกสนานแล้วก็กำลังเราเห็นทางออกร่วมกันไว้โอกาสหน้าผมรบกวนใหม่นะฮะคุณสุรพลครับ
ได้ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับคุณสุรพลโอภาสเสถียรนะครับท่านผู้จัดการใหญ่ของเครดิตบูโรนะ
ครับผมยินดีครับ